หลังจากที่นายกอนุทินนะคะได้แถลงประชุมครม.นัดพิเศษไปแล้ว วันนี้ค่ะประเด็นฮิตวิทย์อายจะพามาเปิดนโยบาย 4 ด้าน ที่เตรียมแถลงต่อรัฐสภาสัปดาห์หน้าค่ะ การกำหนดทิศทางการบริหารของประเทศในระยะเร่งด่วนนะคะทั้ง 4 ด้านที่อายได้พูดถึงนะคะ นั่นก็คือด้านที่ 1 ค่ะก็คือปัญหาเศรษฐกิจ ก็จะเป็นการลดรายจ่ายค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะ ด้วยโครงการคนละครึ่ง ก็เป็นโครงการที่หลายๆคนเฝ้ารอใช่ไหมคะ เพราะว่าจะลดทั้งค่าเดินทางค่าขนส่งแล้วก็ค่าพลังงาน ด้านที่ 2 ค่ะก็คือปัญหาความมั่นคง อย่างเช่นกรณีพิพาทนะคะของไทยกับกัมพูชา ก็จะมีมาตรการค่ะทางการทูตควบคู่กับทางทหารค่ะ ด้านที่ 3 ค่ะก็คือปัญหาภัยพิบัติหรือว่าภัยธรรมชาตินะคะ จะต้องมีการปรับปรุงระบบการแจ้งเตือนภัยค่ะ รวมถึงในเรื่องของมาตรการในการดูแลช่วยเหลือประชาชน ให้ทั้งรวดเร็วแล้วก็ทันต่อสถานการณ์ และด้านสุดท้ายนะคะก็คือด้านที่ 4 ปัญหาภัยสังคมค่ะ ก็จะมีการปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติด การพนัน การพนันออนไลน์ สแกมเมอร์ รวมถึงเรื่องวินัยแล้วก็กฎหมายกับเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ได้มีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างเด็ดขาดเลยค่ะ และทางนายกอนุทินนะคะยังได้ยืนยันว่าจะยุบสภาภายใน 4 เดือน นั่นก็ประมาณภายในเดือนมกราคมปี 69 เพื่อที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชนนะคะ ได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายในเดือนมีนาคม หรือประมาณต้นเดือนเมษายนปี 69 ค่ะ ฟังจบแล้วก็ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด repost ให้กับอายด้วยนะคะ เพื่อติดตามประเด็นฮิตต่างๆกันต่อด้วยค่ะ